สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Attitude Everyday Podcast นะครับ พบกับเบียร์ในทุกๆเช้า ฟังพอดแคสต์ดีๆ เพิ่มทัศนคติที่ดีในทุกๆเช้านะครับ สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนครับ น่าจะอยู่กับครอบครัวนะครับ ในวันหยุดยาว เทศกาลปีใหม่นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดื่มด่ำกับความสุขนะครับ ให้เต็มที่นะครับ หากำไรชีวิตกันนะครับ เบียร์เชื่อว่านะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักคำว่ากำไรชีวิตนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ได้มีการรับหรือได้กำไรชีวิตเนี่ยย่อมเป็นในเชิงบวก เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีนะครับ มีความสุข หากกล่าวถึงคำว่ากำไรนะครับ ย่อมเกิดจากการลงทุน แต่กำไรชีวิตเนี่ยครับของเราหลายครั้งมันไม่ต้องลงทุนแถมนะครับ กลายเป็นว่ามักจะเกิดเกิดบนความไม่ได้ตั้งใจนะครับ โดยหรือหรือว่าโดยความบังเอิญนะครับ อะไรทำนองเนี้ยถ้าลองคิดดูเรื่องที่เรากำลังมองเป็นกำไรชีวิตนั้น ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หายากนัก แต่เรากลับไม่ค่อยหากันเท่าไหร่นะครับ ทั้งที่มันคือความสุขประการหนึ่ง เมื่อมันเกิดขึ้น ยิ่งได้ทบทวนอาจรู้สึกว่าน่าแปลกคนที่เราครับมีอาจมีความสุข แล้วทำไมต้องรอให้มันเกิดบังเอิญนะครับ รอให้มันเกิดขึ้นเอง เช่นกำไรชีวิตที่ได้มาจากเจอสิ่งนี้ก็แสดงว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการ หรือกำไรชีวิตที่เราได้มาเนี่ยครับ ก็แสดงว่าที่เนี่ยครับคือสิ่งที่เราพอใจ ในเมื่อกำไรชีวิตแต่ละครั้งครับที่เราพบเจอคือความสุข ทำไมเราไม่ตั้งเป้าหมายหาสิ่งเหล่านั้นให้กับตัวเองในทุกๆวันนะครับ หรือบ่อยๆเพื่อเราจะได้มีความสุขโดยไม่ต้องรอความบังเอิญนะครับ หรือเลือกลงทุนกับมันนะครับ โดยคำว่าลงทุนในที่นี้อาจหมายถึงว่าให้เวลาและการลงมือทำเพื่อให้ได้กำไรตรงนั้นมานะครับ คล้ายๆกับตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ หากเป็นสถานที่ที่ทำไมเราทำไมเราถึงไม่เลือกไปที่เหล่านั้นนะครับ เช่นเราลงทุนเดินไปนะครับ เดินทางไปสถานที่ที่เราชอบโดยตรงนะครับ มากกว่ารอความบังเอิญที่เกิดมาในรูปแบบของกำไรชีวิตนะครับ ส่วนหนึ่งอาจเพราะหลายคนนะไม่เคยทบทวนว่าความสุขของตัวเองครับคืออะไร ความพึงพอใจของตัวเองอยู่ที่ไหน จึงใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ได้สร้างความสุขแท้จริงเลยนะครับ บ้างก็หากำไรเพียงแต่เรื่องเงินนะ บ้างก็หาแต่เรื่องใส่ส่วนตัว บ้างก็อ้างว่ามีภาระมากมาย ทั้งที่เวลากำไรชีวิตนะครับเกิดขึ้น มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินหรือโอกาสเลยนะครับ แต่ที่ผ่านมานะครับ เราแบกภาระอื่น หรือสนใจสิ่งอื่นมากไปเองนะครับ จนบดบังโอกาสที่จะได้พบเจอกับกำไรชีวิตในส่วนนั้นนะครับ มีบางคนนะครับคิดหรือรู้สึกว่าคนเรานะครับเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมนะครับ แล้วก็บางคนก็ไม่แน่ใจว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับ คำถามก็จะไม่เกิดขึ้นกับคนเหล่านี้เลยนะครับ นี่คือสะท้อนว่าถ้าเราครับมีกำไรชีวิตเราที่รวมแล้วนะครับหมายถึงสิ่งที่มีความสุขอยู่ตลอดนะครับ เราก็จะไม่อยากหรือไม่คิดสงสัยว่าชีวิตเรานะครับมีความหมายอะไร มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ขอย้อนไปตรงที่ความจริงแล้วกำไรชีวิตนะครับ ย่อมเกิดจากการลงทุน ดังนั้นนะครับ เรื่องนี้ครับควรลงควรลองทบทวนดูว่าณเวลานี้ชีวิตเรากำลังครับลงทุนกับสิ่งใดอยู่ มันคุ้มค่าแน่หรือ หรือต้นทุนชีวิตนะครับ จะมีมากมีน้อยครับ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องกำไรชีวิตเลย ถ้าเข้าใจนะครับคงคิดได้ณตอนนี้ว่าทำไมครับเราไม่หากำไรชีวิตให้กับตัวเอง สรุปแล้วนะครับกำไรชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับต้นทุนของชีวิต ไม่ว่าต้นทุนจะต้นทุนชีวิตจะมีมากหรือมีน้อยนะครับ เราก็สามารถหากำไรของชีวิตได้นะครับ อยู่ที่ตัวเราเลยครับว่าเราจะไปค้นหากำไรชีวิตของเราได้จากที่ไหนนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ดีๆแนวคิดดีๆจากเบียร์นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนได้ฟังไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าพอดแคสต์นี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดแชร์นะครับ ไปให้กับคนที่เรารักนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามากดแชร์กดติดตามกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เราเจอกันใหม่อีก อี พี ถัดไปก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ